วันนี้เฮียก็มา ที่อุทยาน พ่อแก่เงินล้านนะคะ มา ที่อำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยา อำเภอนี้ก็คือจะเป็นอำเภอที่แบบ ไม่ได้อยู่ในตัวจังหวัดนะอยู่ตรงข้ามเลย ตรงข้าม อยู่ตรงข้ามกับ จังหวัดอยุธยาเลย
300 บาท
นี่ก็ ตีตะโพนกันนะคะ แต่ก่อนท่าน ยังไม่มาตรงนี้ท่านที่อยู่ที่วัด
ขอบคุณมากแม่จ๋าร่ำรวยแม่จ๋าเดินทางปลอดภัยแม่จ๋ากลับ
วัดโพเก้าต้นแต่ตอนนี้ท่านย้ายมา นี่คน เราก็ต้องเจิมมัน
เรียนเชิญแม่จ๋าเสียไม่ถึง15เสียนทั้งหมดเลยครับเรียนเชิญเลยครับผม
จุดแรกไหว้พระให้เสร็จก่อนแล้วมารับดอกไม้ไหว้พ่อแก่
เรียนเชิญครับเรียนเชิญได้เลยครับผม
ไหว้พระไหว้พ่อแก่เจิมลงนะ
สแกนได้ลูกสแกนทำบุญได้ลูก
เจ๊ไปไหว้พระก่อน นะ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญได้เลยครับผมลูกบุญครับผม
ไปไหว้พระที่ไหน
อันนี้เป็นองค์ปฐมลูก
ไปก็ไหว้พ่อแก่
เสียงปูสวยมาก
ไหว้พระที่นี่
ใส่คอเล่นคอได้ลูก
ไม่เขาบอกให้นี่เขาบอกไหว้พระก่อน
สวยลูก
เอาไปเอาบัตรคิวก่อนอยู่เลย
เสียงปู
มีบัตรคิวหรือเจิมได้เลย อ๋อลอตเตอรี่
เรียนเชิญครับเรียนเชิญได้เลยครับผม โมทนาสาธุแม่ครับบุญ500 บาทกลับไปแม่มั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จนปีใหม่นี้ให้แม่ร่ำรวยเพียงสาธุร่ำรวยแม่จ้า
เดี๋ยวปรึกษาเขาดิเจ๊
โชคดีแม่จ้าสาธุแม่จ้าร่วมบุญ500 บาทแม่จ้า
เดี๋ยวต้องไหว้พระก่อนใช่ไหม
เราจองคิวก่อน
อ๋อจองคิวก่อน
ทำบุญ500 บาท
เอาไปจอง
ทำบุญลูกไก่500เสียผู้300 บาท800 บาท นี่ครับหน้าตู้
อ๋อนี่ไงเขาไปเจิมเองไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวถามไปถามเขาก่อน
ไปถามกันเลย
โมนาผลภาพจากกรุงเทพมหานครร่วมมือสร้างมณฑปพระแก่กับล้าน300 บาท กลับไปลูกสาวมั่งมีสีสุขไม่
อันนี้นี่คืออ๋อจุดที่สาม
ปีใหม่นี้ให้หนูร่ำรวยลูกเพียงสา
อันนี้ไม่มีบัตรคิวใช่ไหมคะต่อคิวเลยใช่ไหมคะ ไม่มีบัตร
มีค่ะได้ต่อแถวเลยนะคะ
บัตรคิวบัตรคิวอ๋อต่อ
เขียนชื่อนามสกุลก่อนเจ๊คือเท่าไหร่
ไม่ ไม่ใช่
แล้วต่อแถวก่อน
อันนี้คืออะไรคะ
ไม่รู้ก็เดี๋ยวไม่รู้ดิเขา แต่เรายังไม่ได้ไหว้พระไหว้อะไรยังไม่ได้
ไปไหว้พระก่อนนะคะ
แล้วค่อยมาต่อแถว
จุดสุดท้ายก่อนจะกลับบ้านค่อยมาแวะเจอแล้วก็กลับบ้านได้
โอเค เจ๊เขาให้ไปไหว้ก่อน ไหว้ก่อนไหว้พระอะไรก่อนแล้วค่อยมาตรงนี้เลยแล้วก็กลับบ้านเลย
โมนาผลเจ้าภาพกรุงเทพมหานครร่วมบุญสร้างมณฑปพระแก่กันล้าน
จุดเนี้ย
800 บาทกลับไปที่สาวมั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จน
จุดเนี้ยไหว้พ่อแก่แล้วก็กลับบ้าน
มันมีคิวนะ
ปีใหม่นี้ให้ร่ำรวยเพียงสาธุร่ำรวยจ้ะ
คิวเจิมใช่ไหม ก็เนี่ย เขาไม่ต้องมีเจ๊ก็ไปนี่จุดสุดท้าย ก็มา เนี่ยจุดนี้คือไหว้นี้แล้วเข้าเจิมแล้วกลับบ้าน ไม่มีคิวเจ๊
เนี่ยเขามีคิวแบบมา72 73
ไม่เขา ไม่รู้ดิเขาไม่ได้มีคิวอ่ะต้องไหว้พระแล้วถึงมาเอาคิวอ่ะ ไหว้พระแล้วไหว้พ่อแก่แล้วก็มาเอาคิวอ่ะเขาบอกเงี้ยอ่ะไม่เชื่อ อ่ะไม่เชื่ออ่ะไม่เจ๊ต่อคิวก็ได้ถ้าเจ๊ไม่เชื่อเขาบอกว่า
ไม่
เออ
คือดูคนไหมเนี่ย
ไม่ก็ใช้พระไตรไหว้พระ
โมทนาบุญเจ้าภาพจากกรุงเทพมหานครร่วมบุญสร้างมณฑปพระแก่กันล้าน
ใช้พระไตรไหว้พระ ขั้นแรกเราก็ต้องไหว้พระก่อน แล้วก็รับผ้าไตรตรงนี้นะคะ ก็จะสแกนก็ได้หรือใส่ นั่นก็ได้ แล้วก็มาไหว้พระ นะจุดแรกเราจะต้อง ไหว้พระก่อน นะคะ
มี300ไหมจ๊ะ
สำหรับท่านที่ได้พานครูแล้วนะคะ ให้ท่านนั่งรอด้านนอกสักครู่นะคะ ตอนนี้อาจารย์พักกินข้าวนะคะสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกท่านอีกครั้งนะคะ
แม่มาจากไหนจ๊ะแม่ โมทนาบุญเจ้าภาพจากขอนแก่นร่วมบุญ300 บาทสร้างมณฑปพระแก่กันล้านกลับไปแม่มั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จนครอบครัวมั่งมีสีสุขปีใหม่นี้ให้ร่ำรวยเพียงสาธุร่ำรวยแม่จ๋า
ผลไม้
ขอบคุณมากแม่จ๋าโมทนาสาธุแม่จ๋าร่ำรวยแม่จ๋าอ่ะทีละคนครับแม่มาจากไหนแม่จ๋า โมทนาบุญเจ้าภาพนครสวรรค์ร่วมบุญสร้างมณฑปพระแก่กันล้าน300 บาทกลับไปแม่มั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จนครอบครัวมั่งมีสีสุขปีใหม่นี้ให้แม่ร่ำรวยตลอดชีวิตเพียงสาธุร่ำรวยแม่จ๋าอ่ะใส่ตู้เลยแม่จ๋า
แล้วก็ซื้อธูปใหญ่ไปไหว้ด้านนอกนะคะแล้วส่วนผลไม้อันนี้
ครับ
ผลไม้ที่อย่างนี้ เราก็จะไหว้ด้านในตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้ด้านนอกกัน
ขอบคุณมากครับพี่สาวร่ำรวยครับผมเลขครบ63นะครับผมไปซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับผม ครับแม่ หยิบเลยครับ พี่สาวมาจากไหนจ๊ะ โมนาหมดสภาพอาสาเซงเซานะครับร่วมบุญสร้างมณฑปพระแก่ง300 บาทกลับไปพี่สาวมั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จนปีใหม่นี้ให้ร่ำรวยพี่สาวจ๋าเพียงสาธุร่ำรวยครับผม
ด้าน ตู้รับเงินด้านในค่ะ ใครจะทำบุญอะไรให้พ่อแก่เชิญด้านนี้เลยนะคะมาสอบถามได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่สาวจ๋าร่ำรวยจากเชิญจ้ะ ได้จ้ะ ร่ำรวยจ้ะ
แล้วก็ท่านโอนขอพรกันนะคะ ด้านนู้นเลยจ้ะ200ด้านนู้นเลย
โมนาบุญภาพปทุมธานีร่วมบุญสร้างมณฑปพระแก่งล้าน300 บาท
ค่ะไปตู้นี้เลยจ้ะ
กลับไปแม่มั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จนปีใหม่นี้ขอให้ร่ำรวยแม่จ๋าเพียงสาธุร่ำรวยแม่จ๋า
40 บาทไปเขียนด้านนู้นเลยนะคะ เอาปากกาเขียนนะคะปากกาเมจิเขียนชื่อนามสกุลนะคะวันเดือนปีเกิดจ้ะ
เอาไกลๆหน่อยจะได้เดี๋ยวไปปัก
เขียนเสร็จแล้วไปอธิษฐานแล้วหนูว่างบนโต๊ะเลยลูก
นะ ไปแม่จ๋าไปแม่จ๋า ถ้าถูกแล้วจะลืมหาพ่อแก่เวลาแม่จ๋าสาธุแม่จ๋าร่ำรวย
เราก็ ถวาย
วันนี้
ไม้ธูปเทียนแล้วก็
อาจารย์เมตตาให้ลูกศิษย์ปัญหาแม่จ๋าใครทำบุญ300 บาทแม่จ๋าจะได้ตะพลเนื้อสำริดแม่จ๋ากลับบ้านแม่จ๋า
ทำบุญกับพ่อแก่
มีแค่100 องค์สุดท้ายแม่จ๋าไม่เชิญได้เลยแม่จ๋า100 องค์สุดท้ายแม่จ๋าทำบุญ300 บาทแม่ เรียนเชิญได้เลยครับผมแม่จ๋าทำบุญ300 บาทแม่จ๋า ทำบุญ300 บาทแม่จ๋าพระอาจารย์
แล้วเราก็มาเจิมนะคะ เราก็ไป รับ จะมี 100ก็เจิมแค่หน้าผาก200ก็จะเจิมแก้มด้วย แล้วก็จะมี1,000จะเจิมเฉพาะ เวลา 7 โมงถึง 8 โมงจะเจิมข้างหน้า1,000นะคะ นี่ก็รอคิวเจิม อาจารย์อยู่ในพักมั้ง
ใช้ตู้ผมอาจารย์
ฮะ
นู่นนู่นนู่น
ใช้ตู้จะมีพระตั้งใจไว้
พระอาจารย์
อยู่ตรงไหนอะ
อาจารย์ใช้ตู้จะมี
นั่นไง
ไม่เห็นนะ
นี่ไงมองตรงไปสิ
ตรงไปเลยอ๋อแล้วแต่
นี่ไง ก็หมายถึงว่าท่านเจอไงพระกับคน
ก็แล้วแต่เราจะเอาพระก็ไปต่อคิวพระ
สามอันหน้ารู้ป่ะ
แล้วก็ อ๋อ นี่หน้าทองป่ะอันนั้นมีหน้าทอง ตรงนี้ไม่ได้มี เมื่อกี้เขานี่เขามีหน้ากาก
มันจะเปลี่ยนใจเลย
นี่เอาไปจ้ะเดี๋ยวค่อยเจิมหน้ากากให้ ถ้าเราทำแบบที่สองคือแบบ199แล้วก็เอาผ้าแดงมาผูก ท่านปู่ฤาษีตรงนี้นะคะ
แม่จ๋า ซื้อลอตเตอรี่พ่อแก่กับหลานก่อนแม่ก็เลยเชิญได้เลยแม่จ๋าใครจะถูกรางวัลที่หนึ่งแม่จ๋าซื้อลอตเตอรี่พ่อแก่กับหลานก่อนแม่ ก็เลยเชิญแม่จ๋าลอตเตอรี่พ่อแก่กับหลานแม่จ๋า ลงไหหน้าปู่เสร็จแล้วแม่จ๋า มาซื้อลอตเตอรี่พ่อแก่กับหลานก่อนแม่จ๋าก่อนกลับบ้านแม่จ๋าก็เลยเชิญได้เลยผม ก่อนกลับบ้านแม่จ๋าจะร่วมบุญได้เลยเชิญได้เลยแม่จ๋า ร่วมบุญสร้างมณฑปพ่อแก่กับหลานแม่จ๋าทำบุญ300 บาทแม่จ๋าเรียนเชิญครับเรียนเชิญได้เลยครับผม ทำบุญ300 บาทแม่จ๋าจะได้ตะโพนมา
เลขอะไรวะเนี่ย
หนึ่งลูกแม่จ๋าทำบุญ300 บาทจะได้เหรียญโชคดีนะครับผม300ครับพ่อ
เลขอะไรไม่รู้ เลขอะไรเนี่ย
เหรียญโชคดีครับผม
เอาเลขสี่
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อจ๋า ทำบุญ300 บาทแม่จ๋าจะได้เหรียญโชคดีหนึ่งเหรียญครับผมทำบุญ300 บาทจะได้องค์ปู่กลับบ้านครับผม ก็ได้เชิญครับได้เชิญได้เลยครับผมร่วมบุญสร้างมณฑปพ่อแก่กับหลานเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่แม่จ๋าพ่อจ๋าได้เชิญนะครับได้เชิญได้เลยครับผม
ค่ะท่านใดที่ไหว้พ่อแก่เสร็จแล้วนะคะท่านใด
อันนี้ตะโพน มาสี่ตะโพน
ทำบุญ300 บาทครับผมองค์ปู่ครับองค์ปฐมครับผม ตะโพนลูกใหญ่ครับผมทำบุญ500 บาทครับ โมนาบุตรภาพนครปฐมร่วมบุญทั้งหมด800 บาทกลับไปวิชัยมั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จนปีใหม่นี้ให้ร่ำรวยตลอดชีวิตเพียงสาธุร่ำรวยครับผม แก่ได้ครับผมมีของสั่งครับ
แล้วก็เขียน
คือภาษาเจริญสิริมงคลแม่จ๋า
บริจาคทรัพย์
ฝากเงินล้านหลวงพ่อไก่ไกรสอนราชสีห์แม่จ๋า